สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเองวันนี้ป๋าจะพาไปดูจานโปรดของป๋าว่ามันคืออะไรแต่คนกรุงเทพจะพากินที่กรุงเทพมันธรรมดาไปหรือเปล่าเออเดี๋ยวป๋าจะไปเชียงใหม่นี่รอรถทัวร์อยู่ไปเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันเลยจุกรู เอ้า แหมคนเราจะมากินก็ต้องเที่ยวก่อนจริงปะล่ะเออนี่ระดับป๋า เออเอาไหนๆก็อยู่ที่ร้านแล้วตอนนี้ป๋าอยู่ที่ร้านโซเฟีย Restaurant อยู่แถวๆในบาซ่าหรือไม่ก็หาใน Google Map ก็ได้ โซเฟีย Restaurant เนี่ยจะใส่ให้ใส่ปะวะเออร้านนี้มีเมนูพิเศษที่ป๋าติดใจมากเลยเพราะว่าเคยมาเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเออเดี๋ยวรอดูกันสั่งไปแล้วนี่ข้างหลังทำอยู่เลย โอ้พัดลมนี่เล่นทั้งหัวรีบเลยนะฮะ รีบรีบไปไหนไม่ใช่หัวรีบและที่ป๋าชอบมากเลยที่ร้านโซเฟียเนี่ยน้ำฟรีเออนี่น้ำเปล่าเขามีให้กิน อ่ามาแล้วอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
หวัดดีเหมือนจะกินฟรี <laughs> ไม่ใช่
ที่ช้อน
อ่าช้อนอยู่นู่นนะครับอ่า ข้าวซอยแห้งไก่หรือว่า ข้าวซอยไก่แห้งเออเรียกไงก็ได้เป็นข้าวซอยแห้งแปลกดีป๋าเพิ่งเคยเจอนี่ข้าวซอย นี่เลยที่ทางร้านเขาแนะนำเนื้ออบผัดพริกอืม คงจะเป็นเมนูโปรดของป๋าในไม่ช้าเนื้ออบผัด
ค่ะเนื้ออบผัดพริกแห้ง
ผัดพริกแห้ง
จ้ะ
กินเสร็จแล้วครับแต่ว่ากินไม่หมดแค่ข้าวซอยแห้งอย่างเดียวก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวเอาเนื้อตุ๋นกลับไปกินที่กรุงเทพใส่ถุงเรียบร้อยโอ้โหอร่อยมากเนื้อนี่แบบอย่างนุ่มอ่ะข้าวซอยก็แปลกดีนะเป็นข้าวซอยแห้งใครไม่เคยกินต้องมาลองสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าประเทศเปิดแล้วออกมากินออกมาเที่ยวตามต่างจังหวัดมาเชียงใหม่นี่ป๋าก็เห็นนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วนะมาเถอะกินที่ร้านน่ะยังไงก็อร่อยเพราะว่าร้อนๆเลยอืม เดี๋ยวนี้นะพอติดแล้วเดี๋ยวก็หายเออถ้าเกิดไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะ เอาเป็นว่ามาสนุกกันได้แล้วอืมป๋าอยากให้ทุกคนมีความสุขวันนี้ป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับ มาคนเดียวขอไหว้มือนึงก่อนนะบ๊ายบาย
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.